คราวนี้เราก็จะมาเดินเล่นกัน อะไร เป็นน้องไปที่ขยะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ ก็คือ เราติดไว้รอบบ้านนะ
มีใครสองคนฟังนี่
ยาวไปถึงนู่นเลยนะแต่ว่ามืดนะคะทุกคน
ดีเจมึงแดกอย่างเดียว
นี่ แต่ว่ามันแตกไปหมดเลยนะคะทุกคนเพราะว่าคือมัน ฝนแดดอะไรอย่างเงี้ยมันชอบมา ฝนอย่าพี่กลัว ฝน
รู้
เราจะขึ้นไปข้างบนกัน
เพลงเพราะนะ
รู้
ทั้ง
นั่งดีนั่งดีลูกแม่แต่งตัวคนละคนต่างนะ
เราจะให้ทุกคนทายนะว่าเราใส่รองเท้าเบอร์อะไร ไม่ได้ใหญ่กว่าขานะทุกคน แค่เมื่อกี้แค่มันร่วงหล่นลงไปเฉยนะ ไม่ได้ใหญ่กว่าขา และนี่คือน้องเรา เจ้าของโทรศัพท์นะคะ เราไม่ได้สลับโทรศัพท์กันแล้ว โดนน้องคนเด้อมานี่มานี่มานี่
เบาๆ
คือพวกใหญ่พวกใหญ่
ไปจิบเบียร์
อันนี้น้องคนที่สาม อันนู้นน้องตัวเล็กอ่ะคนที่สี่นู่นอ่ะคนโตนู่นอ่ะคนที่สอง เราเป็นพี่โตสุดคนที่หนึ่ง นี่คือย่าเรา ไปกินกัน
รู้ป่ะไฟย่ากินไปไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ
อะไร
ไฟย่ากินไป6 ชิ้นอ่ะ
กินไปหลายๆอย่างแล้ว
ขายลูกแถวนี้
หิวอะไรล่ะ
คนที่สามน้องคนที่สาม ดูน้องคนที่สองเลย
ผมก็เมาแล้ว
คนที่สองคือคนนี้
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไปผมไม่ได้เลย
คนที่หนึ่งก็คือเรา
แต่คนรักไม่มีใครรักเราเว้ย
เขาเป็นพี่โตสุดนะ คนเล็กสุดคือคนที่สี่เลย
ดูน่าทานเลย
ไปแล้ว
เจ๊
ไปไหนที่จะคนรักของนะ
คือปู่เรา
เนี่ย
นั่นคือย่าเรา
น้ำประกาศ
นั่นคือน้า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  เฮ้ย มีน้าทั้งหมดสี่คน ไอโฟนอย่าง โฟน ทุกคนทายมันเลยด้วยนะว่า เราใส่รองเท้าเบอร์อะไร
ผู้ชมครับอย่ากดได้ให้โฟนนะ
นี่
ชอบแกล้ง
อะไรโล ไปด่าอะไรพี่เขาฮะ อย่าดื้อเลยคนที่สาม ไอ้ฟาโลอย่าเจ็บ เราจะ ถ่ายไม่ถึง
เสื้อ
หนีนะ
โอลิฟปีแล้ว
อ่ะ
แกขอโทรศัพท์หน่อย
นะ ห้ามให้เสื้อผ้าเปื้อนนะเล่นได้เดินไปเดินมาลูก
วันนี้อ่ะ เดี๋ยวดูแรงเดี๋ยวแรงจะยี่เอง
ไอ้บอลอย่า
ห้าม ได้ยิน
โอ๊ย เอ้ยไอ้บอลดิ อย่าดื้อ ไอ้ดื้อคนที่สี่ไอ้ดื้อคนที่สี่ไอ้น้องคนที่สี่
อยู่กับเจ๊ก ไม่ได้ทำอะไรกันเลยไปแอบกินกันอยู่เลย
ทำไมดื้อ ดูเด็กดื้อนะคะทุกคน ดูเด็กดื้อ
คนที่สี่
ต่อจากเราดูมันดูมันต่อจากคนที่สองของเรามันดื้อดูมันดูมัน มาดูคนที่สาม มันวิ่งตาม <laughs> อย่า
นี่ เอาไอ้เลยดีกว่าเพราะอดีตไม่มีอะไรแล้ว เลมอนนอร์เวย์อะไรนั่นแหละเพราะว่าปีใหม่แล้ว
ปู่เรา
แล้วบ้าอะไร
กินของดี
ดูมันมา
เนี่ยมัน
ให้เตะ
ก็เลย
มาให้เตะ
เนี่ยไม่มีอะไรพี่เดียว
เอา ไว้ไหนไว้ไหน
แล้วก็เดี๋ยวยกไอ้แซลมอนอะไรมา
ดูเด็กดื้อคนที่สี่ ไปไหนกัน
พอพรุ่งนี้ก็กลับแล้วเนี่ย
คือยอจ้าเล่ให้จะพูดไปแล้ว
ไอ้ดื้อคนที่สี่ ดื้อคนที่สี่ดื้อ ดื้อคนที่สี่ ไหน มาเล่นกัน
ไม่ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ทิศก็กลับแล้วเข้าใจว่าไอ้แซลมอนแซลมอนอะไรอ่ะ
มันดื้อ
กินวันนี้ ปีใหม่ก็บอก
ฟอลโล่
มันข้ามไปแล้วมันไม่ใช่
มาต่อยพี่ดิต่อยไม่ได้หรอก
มันต้องเป็นวันนี้คืออะไรก็เป็นใหม่ โอ้โหนี่ของเรา เฮ้ยอันนี้เดิมๆเลยปีที่แล้วก็กิน
น้องต่อยไม่ได้ หนี อย่า ตาม คนที่สี่ อย่าบอล เดี๋ยวน้องดื้อทั้งสามคน หยุด บอกแล้วเป็นไงล่ะ
ใจป้าตกใจ
แล้ว
ใช่
ลูกบอลแตก ไม่ดูกันทุกคน มาดูดิ
ลูกโป่งมันพ่นแตก
โฟนนี่ค่ะแตกแล้ว
ได้
เป็นไงล่ะไม่อยากจะมาเล่นอีก มานี่ ไอเด็ก คนเอามาเตะมันมาดิ ลองมาดิ คนจะถึงปะคนอย่าวิ่งดิ เร็วๆ มาลองก่อนไอโฟนมา ลองดิ บ๊ายบายทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Free Fire and Phone นะคะ
ใจเรากูได้